เฮ้ย
เฮ้ย เรื่องไหนอะไร
Came up from the bottom, better move with caution. When I bring this out, final form, I'ma slay. When I pull up, get thundercloud, my slayers run it back. Make sure these demons remember the name. I do them dirty like EU when I'm dead calm. Till I get hot, but I see through all your dead plots. I'm in the guys that needs to cut your head off. Pull up with your demons, I make it sure they next off. Been like a pillow, my lenses breathing when I breath lost. That wrong, thinking that's my best shot. Flower guy, Hino, Kami Kagura, upper moon, lower moon, say I'm like a
เปิดพฤศจิกายนนี้ใช่ไหมโรงเรียน
ใจเย็นๆกำลังเขียนอยู่ เสร็จละเออ เออไอ้รวยเหมือน เย้ไม่เสร็จเลยเรา
Gotta get it, homie, gotta move it. If you gon' do it, then 他にの次。 Yeah, everybody just talk, nobody really do.
หนังว่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูว่าส่งให้ละกันแม่งมันน้อยเกินไป detail มันน้อยเกินไป
อย่าว่าส่งดีละกัน
เสร็จแล้วไอ้สัสเออมาดูหัวก็ว่าใครคือใครนะครับ
กินไก่ว่าอะไร มันคือบ้านเหรอ
อ๋ออะไรวะไม่เข้าใจ
ไว้
ไอ้เหี้ย
แล้ว
ไอ้ดื้อ รู้เลยนะเขาจะกลายเป็นอะไรรู้เลย
โอ้ย
มัน กูมองไม่เข้าใจอ่ะ เรามองไม่เข้าใจอ่ะเออไอ้มาเข้าใจอ่ะเออ
เฮ้ย
เฮ้ย เรื่องไหนอะไร เฮ้ยกลายเป็นทัตสึมากิเรียบร้อย เดี๋ยวสิจะบอก
โอ้คุณพาไปหา
ผมควรผ่านไอ้เหี้ย
คน พาไปหา
โอ้ยคนนี้เองอ๋ออ๋อไอ้สัสแกรู้แก
I love you
แปะอะไรเลย ไอ้ละ โอ้
เออขำแล้ว ไอ้เรื่อง
โอ้ย โอ้อะไรเนี่ยศิลปะเหรอ
คือศิลปะครับสุดยอดเลยเว้ย
เออเนี่ยกลายเป็นนี่เลย แล้วก็ กลายเป็น
จักรวาล
กลายเป็นโลก
กว้างใหญ่ไพศาล
กลายเป็นโลก
มีดาวเคราะห์ล้อมรอบมีดาว
โลก
โซล่าซิสเต็ม
ป่ะ เอาหมดภาพยนตร์ป่ะภาพยนตร์
เรียนแบบด้วย
มา
อะไรเอาอะไรอ่ะโอ้
อย่าไม่วันนี้ดีกว่าไอเนี่ยมันไม่สมควรอ่ะมันต้องอย่างนี้ไป มันพิมพ์ไม่ได้วะ พิมพ์ไม่ได้เออ เรียบร้อยเสร็จละจวดกู แต่กูไปจดในตำนานด้วยจดในตำนาน
เบสจะคอยาวกว่ากีตาร์
เลย ไอ้นี่ใจเกเรว่ะ
ห้ามตัวเอง มีเขียนไม่เสร็จ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
เขียนไม่เสร็จ หาดอเด็กไม่เจอ
เรียบร้อยหาดอเด็กไม่เจอ โอ้โหใครคิดโจทย์นี้
You try to run me through, hold on, think again, don't you know what you're starting? But you sure we got the clue, how bad this we go, don't you know, no more art. And as you look to the horizon, not a cloud, but then stormy weather's go too cold. Seems like a great.
ใครเป็นคนคิดหัวข้อที่กูอยากจะด่ามึงจริงๆเลย
ปิดคุย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะดูไม่ออกว่าคืออะไร
ตอบไม่ง่ายเลย เสร็จ
เฮ้ยง่ายเปล่าอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะ
อันนี้เคยเริ่มวาดได้เลย
<laughs> กูไม่รู้ใคร
เนี่ย อันนี้เหนือวาดได้เลย
It's not a game, I'm not a robot, and I challenge you. I'm not a better, I'm in your
นี่กันอ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อันนี้ไม่เสร็จ
บาซากา
มาสกะ <laughs> มาสกะ
ฮะ โอเค
อะไรอ่ะภูเขาไฟ
ไข่ดาวภูเขาไฟระเบิด
เขียนได้เลย
โอ้ อะไรวะ
ได้ยืดได้ยืด
กูให้ใครด่าใครด่า
เฮ้ยสลับกัน มาสลับกันนะ
เอ้าสลับกันอะคืออะไร
เราก็ว่าเนี่ย
โอ้ไฟไข่ดาว
เฮ้ <laughs>
อะไร
ใครรู้เนี่ยใจเกเร
อะไร
<laughs> อะไรของมึงมึงไม่แต่ใจเกเรพี่รามเหรอ ไม่แต่พี่รามเหรอ
เทเลพี่หลาม
เออ
สงสารคน
เข้าใจ
ได้อยู่
ทำไมไม่มีใครรู้จักพี่รามวะ
เองไม่ได้อยู่ในวงการนี้ไง
โคุย
เยอะมันก็ต้องจูบหญิง
อยู่เป็นอยู่
ใจเกเรมันใจเกเรมันความหมาย
กูก็คิดยังไงก็ไม่รู้
แต่ดูไม่ออกว่าคืออะไร
กูก็นึกไม่ออกกูจะ
คืออะไรไม่รู้ไม่ออก
เรื่องอะไร ว่าแต่คนง่ายเหลือเกิน แต่คน
ที่มันหมูช่วยดู
ใครว่าเนี่ย
อ๋อบิตคอย
ตีสัตว์ ว่าไปไหนเนี่ย
อืม
อันนี้ง่ายก็ตามโทรไอ้สัส
<laughs>
<laughs>